วันนี้ได้คลิปเดียวอะ
<laughs> วันเดียวได้คลิปหนึ่งเลย ไม่เป็นไรหรอกถือว่าเรานั่
แล้วพูดคำหยาบเยอะมากเลยรำคาญมาก
ง อย่ารำคาญตัวเองสิ พูดก็พูดไปเถอะ
รำคาญดิพูดคำหยาบ คาญที่สุดเลย
เออ แล้วจูนิโมมันจะให้นี่ให้เราปะวะ
แกไปดูทีวีนะทีวีดูทีวี ทีวีมีอาหารนะจ๊ะ
ทีวีไดเรกขอเสนอ
ไม่ใช่
เฮ้ยเราอยากอัพบ้านนะโอเคนะให้โอเค
ฮะ
นะ
เอาเลยเหรอ
เออเอาเลยผมมีเงินแสนแล้ว
เฮ้ย
จับ
ขอบ้านหน่อย
มันต้องให้เจ้าบ้านก่อนสิ
เรื่องของมึง
ดีๆนะพี่
เอ๊ะหรือกูไปทำมาแล้ววะ กูทำเซิร์ฟไหนมาวะอ๋อเซิร์ฟไป ไม่มีไม้อ่ะ
ไม้หมดแล้ว <laughs>
ไม่มีไม้ได้
เฮ้ย เราได้ขายของไปบอกว่าลืม
กูไปขุดไม้ก็ได้ เดี๋ยวนะระวัง เจ้าดวงใจไว้
เปิด
ไม่ได้แยมแล้ว อ้าว
เปิดให้มันออกมาโอ้โหยไอ้น่ารัก
อะไรอ่ะ
ไอ้น่ารักไอ้ออกมากันแล้ว
อะไรอ่ะ
มอนสเตอร์
ใครอ่ะ
อะไรวะ
ฮะ
สลามเหรอ
เปล่าเปล่าไม่ใช่พวกสัตว์ตรงนี้แหละ
ตรงไหนวะเนี่ย
ฉันจะไปตัดมาฉันไม่ได้เอาค้อนมาไอ้บ้าเอ้ย
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหพอลง mod แล้วดูตะมุตะมิขึ้นเยอะเลยเว้ย
เฮ้ย ฟักทองฟักทองดองเหรอ เฮ้ยฟักทองเอาแตงกวาเอามาเกี่ยวแตงกวาดองเฉยเลย
ลง mod แล้วกลายเป็นพวก
เอาฟักทองไปใส่
<laughs> ไปลง mod มาพี่ <laughs> เป็น monster girl เลยแม่งน่ารักขึ้นเยอะเลยวะ
มอนสโก ไป มอนสโกไม่
น่ารัก ไอ้ตัวผู้นี่ขายทิ้งได้ไหมเนี่ย
<laughs> ขโมยขายอีกแล้วไหม ไปเอ้ย
แม่งไม่กลายร่างว่ะ แซด ไอ้แต่ตัวผมตัวเมียน่ารักทุกตัวเลย
ไปตกปลาไว้นี่
เป็นแผลกะ
มุ้งมิ้ง
ไว้นี่
ดูตรงไหนวะ
เอาดาบไว้นี่นะ
อืม
ไม่น่าเจอมอนอะไร
หรอไอ้
น่าจะด่ายากมั้ง
เอาไปขายสิ เอออยากรู้อยากเห็นต้องเอาไปลองขายดู
เอาไปดองขายดู
ไม่ ไม่เอาไปลองขายของบางอย่าง
<laughs> ฉันจะไปตัดไม้ฉันจะอัพบ้าน
เออ
อุ้ยบ้านหายช้างหายไปไหนอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่รู้เอาบ้านไปเลยพี่
บ่อเลี้ยงปลาอีกแห่งยังไงล่ะ
แล้ว
<laughs> โอ้ย
เลี้ยงปลาอะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรเราเกียร์ต้องตัดไม้อ่ะพอจะตัดได้ครบก็เราจะพอดีแหละ
โอ้ยวันเดียวก็ได้แล้ว
เราอยากเล่น วันเดียวของวันเนี้ย
ฝากตัดด้วยดิ
ไม่ให้ได้ถ้าเหลือเดี๋ยวให้
ไม่ให้ด้วยรู้
ดูดู
<laughs> ไม่ให้
ดูดูเธอทำใช่ไหม
<laughs> อย่าให้กูมีนะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เฮ้ยไปไม่เอาเหรอ
ไป
ให้ความจริงเราควรตัดปลาดาวให้เป็นเศษๆแล้วก็โยนลงไปในบ่อไว้ไป
มีนะ อีบ้า
ตัดเป็นเศษ
เฮ้ยเพราะมันจะแยกร่างไงล่ะคาคิโนจิโนจิสึ
อีบ้า เกมอีบ้าเกม
ก็เกมอะ
มันไม่ใช่ปลา ก็คือดาวเว้ย
มันเป็นเกมมันทำงานไม่ได้มันเป็นเกม
มันคือการแตกตัวไงล่ะพี่เอ
วิธีการทำ ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วในเหี้ย ฮะพี่
ฮะ
วิธีการคำนวณขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วเลยเหี้ย
เออ
เขาสับแหลกเลย
โอ้โหมันรวดเร็วอะ สับแหลก ดูน่ากลัว
<laughs> ตรงไหนมีต้นไม้เยอะๆฉันจะไปที่นั่น
เพียวในฟาร์มอ่ะ
จ๋า
มีที่ให้ตัดเยอะแยะเลยเพียว
ในฟาร์มใช่ไหม
เออ
ได
ไอตรงที่ไม่ล้อมหินเนี่ยตัดไปเถอะ
้ ได้เลย
ตัดให้เกลี้ยนเลย
ได้เลยจ้า
พอตอนนี้นี่ก็ตัดอยู่เหมือนกัน
อัพบ้านไม่ใช่
เออ
ฮะอัพบ้านใช่ไหมอย่างเล็กอย่างเดียว
ไม้เล็ก 450วะ
ขั้นสองก็
หาถุง
500ป่ะ
จำไม่ได้แล้ว
เพียวไม้999เพียวหายไปในพริบตาเลย อัพล้าววัวล้าวไก่
ของเราเหรอ เราตัดมาเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
อ้าวก็มันมี99อันในกล่อง3อันอะ3 สแต็กอะ
ไม่รู้ บ้า เยอะไปเปล่า
แต่นี่ใช้หมดเลยอะ ไปดูคลิปเก่าๆดิ
ละ
มาไงวะ ก็ไปขุดมาเหรอ
นี่อาจจะเป็นนี่ของนี่ส่วนหนึ่งก็ได้
เออเพราะว่าเนี่ยตรงเนี้ยแหละ ตรงบ้านนี่แหละโอ้ยหวัดดีต้อย <laughs> หวัดดีต้อยหวัดดี
เพียว ทำไมเหมือนเพียวตัดไม้ไม่โดนวะ
โดน
ไม่ได้ยินเสียงตัดไม้ล้ม ถ้าเป็นเรื่องจริง
ไม้กู
คงตาย
ห่างๆกันเถอะ เดี๋ยวค่อยห่างกัน
จะว่าไปเราซื้อสัตว์ทุกตัวยังอ่ะ
ทุกตัวละจ้าที่ตังหายไปเหลือจะเหลือศูนย์น่ะที่วันนั้นมึงบอกไอ้ตังหายไปนะวะ
กระต่ายอ่ะ กระต่ายอ่ะโอ้ยอย่าล้มทับกันดิวะ ไม้ทั้งหมดที่กูมี
ตัดไปเถอะ
เฮ้ยมันมี
อยู่ดีก็กินทองไป
ไม่เออมันมีแม่เหล็กอีกวงมาอีกวงไม่ไป
ใส่กะให้ดูทั้งแมปเลยนี่ไง
หาไม่เจอเลย
ใช้สัก6 อัน
จะดูอะไรขนาดนั้น
แบบใครโยนของมาปุ๊บเข้าตัวปั๊บเลยแบบโยนใครโยนขยะปุ๊บเข้าตัวปั๊บเลย
เออกูไม่คืนด้วยอ่ะ กูไม่คืนด้วยแหละโหเหี้ยเมื่อกี้เห็นอะไรเฮ้ยเมื่อกี้มึงเห็นปะ
เฮ้ยไป เราจะทำการแกล้งเขาเว้ยไปตกปลาได้ขยะมาเยอะๆใช่ไหมโยนโยน
เฮ้ย
โยน
โยนโยน
โยนเลย
เราถอดแหวนแม่เหล็กเราทิ้งเว้ยแล้วก็โยนโยนขยะเต็มเต็มให้เต็ม
โคตรเร็ว ช่างเลวจริงๆเลย
โอ้ยไม้กูน้อยมากเลยอ่ะตอนแยกไม้
จังเลว เอ้ย คำศัพท์ด่าไหมจังเลวอะ
เออบอกโคตรเร็ว
<laughs> กูล้อต่อยตัดไม้มา <laughs> ช่วย
ให้คนละต้นดิจะได้ไวๆ เดี๋ยวก็ไปใส่กล่องรวมกันอยู่ดี
ล้มแล้วล้มแล้วไม่ใส่
อ้าว
ใครว่าจะใส่ ไม่หรอก ทำไมมันมืดๆนะ เมื่อวานนี้กูไก่นอนเที่ยงคืนเว้ย รู้ตัวอีกทีคือตี 4
<laughs> มันวาบใช่ไหม
<laughs> แล้วกูตื่นมาอีกที8 โมงแล้วกูแบบ กูหลับแล้วใช่ไหม
เมื่อคืนนี่ นอนเที่ยงคืน เห็นไปอย่างนั้นนะเอ๊ะดูไม่เพลิน <laughs> นอนเที่ยงคืน
นอนเที่ยงคืนบ้างจัง เฮ้ยต้นไม้โตแล้ว มันโตจริงๆด้วยอ่ะต้อย
โตดิ ไม่โตจะปลูกไหมเนี่ย
<laughs>
พูดอย่างกับมันจะไม่โตแล้วอ่ะ
เคยปลูกแบบนี้แล้วมันไม่โตเคยโตแบบนี้มันเคยปลูกแบบนี้แล้วมันไม่โตมันต้องรอ3 3ไงมันต้องแบบ3 คูณ 3ไงมันไม่โต
ไม่แค่วักช่องเดียวก็ได้แล้ว
อ๋อเออว่ะแต่ว่ามันจะวาง มึง
ฮะ
มันจะวางน้ำยางไม่ได้เว้ย
วางอะไรน้ำยาง
วางที่เก็บยางไม่ได้เว้ย
ได้
เราวะ
ทำไมจะไม่ได้อะ
ลองดูดิ
ก็เคยวางอยู่อะ ทำไมจะวางไม่ได้พี่
อี พลังงานเหลือมาก มันรีบดีจริงๆ
<laughs> พลังงานเหลือมากของนี่เหลือ14แล้วเนี่ย
บลูเบอร์รี่มันดีจริงๆเลยมึง
อ๋อ เขากินบลูเบอรี่เพิ่มนี่
เอ้ยเยอะ
ใครจะเป็นคนได้อัพบ้านก่อนกันนะ
ใช่ ไม่ใช่กูแล้วแน่
ไม่ใช่กูแน่ๆ
ต้องเป็นข้าแน่นอน
กู
กูเป็นเจ้าของเซิร์ฟนี่หว่า
ไอ้บอกเมื่อไหร่บอกกูนะ <laughs> กูจะวิ่งไปเลยแหละ <laughs> มันใช้ไม้150เองไม่ใช่เหรอวะ
<laughs> ไม้อะไรอะ
ใช่ไหมขั้นแรกอะไม้150อะ
ไม่รู้อะแต่ขอตัดเยอะๆไปก่อนตอนนี้โรบินกำลังมาทำบ่อปลาให้อยู่
อืม
<laughs>
อีต้อยเอ้ยเอ้ยไปเดี๋ยวมึงชวนเดี๋ยวมึง
เอ้าหวัดดีใครน่ะ
ไม่ไม่
<laughs>
หัวหายเลยคนเลว
อะไรวะ
มันแย่งไม้เรา
เกิดอะไรขึ้น
มันแย่งไม้เรา
เดินมาไม้ล้มใส่พอดีเลย
เราตัดไม้เรา เราตัดไม้เรา
เพียวเก็บได้แต่แซบกับไอเนี่ยลูกโอ๊กอะ ไม้เข้าตัวนี่หมดเลย
<chuckles>
<laughs>
ได้500แล้ววะเร็วจัง
อัพไอ้นี่เก็บไม้เยอะมากเปล่า
ไม่รู้จำไม่ได้ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้ง ไม่หรืออัพเก็บของป่ามา เก็บของป่ามาแหละไม่ใช่ไม้หรอก
อ๋อ
มันน่าจะเยอะด้วยตัวมันเองอะ จีบป้ามานีวะ ล็อกแล้ว
มาล่ามอนก่อนดีกว่า
ล็อกแล้ว สวัสดีนะเพื่อนฝูง แกด่าพ่อกูแน่
เออพี่ว่าจะเริ่มจีบวิสาแล้วเนี่ย
ๆเพิ่งรู้สึกเหรอ
จะจีทำอะไรพี่
หาบ้านจูนิโม
น่าสนใจนะ
จินนี่ โมเออไปจีบเลยไปจีบเลย เออต้อยไอ้ต้นไม้เล็กอะถ้าแกไม่อยากให้มันโตแกฟันมันทิ้งได้นะด้วยแบบได้ฟันแบบ ใช้เคียวได้อะ
อ่ะฮะรู้แต่บางต้นมันโตจนจุดที่ใช้เคียวฟันไม่ได้แล้ว
ก็ดูในคลิปบางคลิปอะมันตัดได้แกก็เดินเอาขวานจามเอาขวานจาม
เฮ้ย ไปไทเกอร์เท้ายังไม่ได้ donate ใช่ไหม
ไอ้ก็เขา
ไม่แน่ใจเก็บไว้ก่อน
ยัง คิดว่าวะนะ อ้าววิสาด
อืมช็อตนี้
วิสาด
โอ้แยมกำลังปลูกพอดีเลย
เออ
บ้านสว่างมากเลยอะ โอ้เยี่ยมไปเลยนะ
ไม่เป็นไรตอนนี้ลงมาหาของ
อ้าว ไทลิเปียก็ยังไม่ได้ donate
คาริเบียเลย
เลสสแนปเปอร์ก็ยังไม่ได้ donate
อ๋อปลากระพง
โอ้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 ย
ปลาทรายกับบูสกิฟ
ปลากระพงปะวะ
แหวนดูดเลือดเนี่ยเรา
ปลากระพง อุ้ย
โอ้ยไทเกอร์เท้ามีปลาดุกมีเอ้ยเราครบแล้วปลาฉาด
ไม่ดี
ครบ 4ตัวเลย
ปลาชาด
ชาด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 
เยอะชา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 
แชดโชดชาดชาด
ชาชาชาเออว่าเริ่มจีบผู้ชาย
ตอนนี้ผมล่า ตอนนี้ผมล่ามอนอยู่
เออดีแล้วไป มอนมึงน่ารักแล้วเนี่ย
จะเก็บแหวนเพิ่ม
เฮ้ยไปมึงเอามันมาให้มึงดิ
ไม่ใช่มอนแบบไอ้ที่ไม่ใช่อย่างนี้มันเป็น monster มันไอ้นี่ไม่ใช่ monster มันเป็นพวกสัตว์ในฟาร์มมากกว่าต้องพูดอย่างนี้
อ๋อ
คือทั้งหมดที่เปลี่ยนคือเป็นสัตว์ในฟาร์มไก่วัวแกะ
นี่เป็นสลามปะ
สลามไม่เปลี่ยนสลามไม่เปลี่ยน
ไม่ไม่ไม่เออเปลี่ยนให้สัตว์เป็นสลามปะ
ไม่ได้เป็นสลามอะเป็น monster แบบผู้หญิงเลย
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
เราต้องมามอบหน้าที่ให้เตอร์แล้วล่ะวันเสาร์เนี่ย
ตะมุตะมิดีเลยชอบลองดู
ตกปลา
ถ้าเป็นไอ้พวก monster ในเกม
จงเป็นนักตกปลาที่ยิ่งยวดฮะ
มุ้งมิ้งไม่อยากจะฆ่าทิ้งเท่าไหร่
อืม
ไม่อยากเปลี่ยน monster ในเหมืองให้มันเป็นไงเดี๋ยวไม่อยากจะฆ่าทิ้งไง
เอ้ย อาจจะเก็บดูก่อนอะไรเงี้ยมันเพลินตาเหลือเกิน พิกเซลก็ไม่เป็นเหรอวะมึง
<laughs>
<laughs> พิกเซลก็ไม่เว้นวะ
ดีเลย ให้พวกมันเป็นสลามอีกก็ดีแล้ว
เอ้ยกูตก อืมดุกดุย
เขินมันมุ้งมิ้งขึ้นมา <laughs> จะรู้สึกผิดแปลกๆ
เนี่ยมันก็วางได้นะเพียว
3 ทุ่มแล้ว
วางได้รอต้น
ได้เหรอ
ได้
เอ้าเราลบเออว่ะต่อให้ save เก่าเราก็เล่นมันได้อยู่ดี save เก่าฟาร์มเรามันเท่าเดิมไง มันยังไม่ได้ใส่ mod นี้มันใส่ mod นี้แล้วมัน ฟาร์มมันผิดแตก ผิดแผกแตกไป ฉันอยากจะขายบลูเบอร์รี่เหลือเกิน
ขายไปสิใครห้ามเพียว
<laughs> ถ้าฉันขายแล้วฉันจะเอาอะไร
ใช่ นี่ลงไอ้นี่ Star mod ไอ้นั่นไทยมาใหม่นะ ของ Stardew Experience น่ะ น่าจะกลับมาเป็นภาษาไทย
ลงใหม่แล้วเหรอ
ใช่ ในที่อัปเดตน่าจะมีอยู่แล้ว
เอ้าก็ลงไปแล้ว
ใช่ ก็อันที่อัปเดตนั่นแหละ
อ๋อ
นี่อัพนี่ใส่ให้เหมือน
ทำไมไม่ใส่ไม้ไว้ในกล่องอะ
ไม่ พอรู้ยังไงล่ะ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน ใส่แซบไว้
อะไรกันวะ
เออ ไม่ก็ไม่ อุ้ยเพียวเองแล้ว
เข้าบ้านต่างคนต่างแยกย้ายเข้าบ้าน
ไม่ลอยไป
ไปยุงอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ในเหมือง
แบบนึง
ตี monster อยู่
จะเที่ยงคืนแล้วไป
นั่นจะกลับคอยชัด
ห้าทุ่มครึ่งแล้วไป
หาของนี่อยู่ตอนนี้จะ
รีบนอนดีกว่าเดี๋ยวพลังงานไม่เต็ม
เฮ้ยเดี๋ยวกูมานะ
นะฮะ โอ้ เดี๋ยวพลังงานไม่เต็มน่ะ รีบนอน
เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ไปเช็คที่กิวดีกว่าว่า เท่าไหร่ถึงจะ
ฆ่าไปตัวกี่ตัวแล้วใช่ไหม
ใช่ต้องไปเช็ค คลาย
เท่านี้เราก็ perfect แล้ว ได้แหวนอิริเดียมมาเพิ่มใส่แหวนอิริเดียม ใส่แหวนดูดเลือด ใส่แหวน ใส่ได้6 วง
สลามก่อนเดี๋ยวเหลือแหล่แล้ว เออทอย
เพียวไม่อยู่ เพียวไม่อยู่
โอ้อะไรวะนะ
ของใน mod ราคาก็ใช้ได้นะ
อู้เฮ้ยไข่ starfish 135 บาทใช้ได้อยู่ ไข่ปลาดาว
อ้าว ไปได้ไข่มา ไปเดินลงไปดูสิ
มันมีให้เก็บอ่ะกูเลยไปเก็บ
อ๋อ พี่ก็ว่าอยู่ทำไมตั้งไอ้นี่แล้วไม่เห็น รอเดี๋ยวมันก็ นั่นแหละ เอ๊ะ ปลาดาวมันมีไข่ด้วยเหรอวะ
นั่นที่คิดอยู่
เออ ถ้ามันเอาเศษดาวมาขายยังพอว่านะเศษปลาดาวอะไรเงี้ย แต่นี่มันไข่ปลาดาวเลยนะเว้ย What the heck รอเพียว รอเพียว
อืม
รอเพียวกลับมา พี่ตะโกนดังไม่ได้ว่ะไหมเนี่ย แม่ง
ทำไมพี่
มันจะนั่นไง เสียงแตกอะ มันมีคลิปหนึ่งเสียงแตกด้วย
โอเค
พูดดังเกินไป ขนาดปรับเสียงให้รับเสียงไมค์เบาลงแล้วนะ เฮ้ยมาแล้วเพียว มา แทนแทน แทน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 
เฮ้ยมี
แหละ แหะ จะไปก็คอนวะ
มันมีข้าวโพดสีน้ำเงินด้วยนะบูคอนเนี่ย
ไปเช็คพวกปลาดาวแบบ เฮ้ยมี2ตัวแล้ว
เย้ เมื่อวานออกไข่ปุ๊บวันนี้มีอีกตัวเลย
ใช่
ความจริงดอกทานตะวันปลูกได้2ฤดูนะ
อืม
แต่ฤดูหน้ามันฤดูหนาวใช่ไหม
เฮ้ยไดมอนด์โคนเสร็จแล้ว
เฮ้ยปลาดาวกระโดด
ว่า
อ่ะ
จริงดิ
ใช่ปลาดาวกระโดดได้
ใช่
<laughs>
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะเฮ้ย
บ่ฮู้คือกัน
บ้าไปแล้วไปเก็บบัวตรงนี้ไอ้อันนี้มัน eggplant eggplant มี quest ปะ ได้เก็บ eggplant ไว้กันปะ
เอกแผ่น
ไอ มะเขือหมวก ข้าม่วงอ่ะ
มีโดเนทป่ะ
จำไม่ได้มี โดเนทไปอย่างวะ เดี๋ยวเอาดาบไปขายก่อน ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
เฮ้ยไป
หืม
เราบริจาคเงินครบได้เลยนะเนี่ย
โอ้ยไป
สนใจปะล่ะ
เอาไป
จ่ายเลย
เอาเลยไปจัดการ
เราขอไปด้วย เราขอไปบริจาคได้ไหม
จัดการเลย อย่าบริจาคก็อะไรก็ทำ
เฮ้ย
อุ้ย เพื่อนมันตัดพองั้นเราไป
ฮะ
เดี๋ยวพี่จัดไม้ให้นะไปนะอย่าร้องไห้
ร้องไห้เหรอวะ ผมนั่งดูคลิปอยู่มีอะไรหรือ
โหครับ
คลิป
เอ
OPZ TV
อต่อยใจเย็น
พระเจ้าบินเร็วอะ
อ๋อ เจ้าบินนะปิวเจ้าบินวัน
พระเจ้าบินเร็วจนตามองไม่เห็นนะไป
สวัสดีนะ
จบละ
ดีนะพวกเจ้า สวัสดีนะเจ้าเงิน กรีดร้องกันทั่วมึง
บับเบิ้ลครบแล้วคืออะไรวะ
บัตเดิลครบแล้ว ดูเงินสิ
เอ้ยได้ของแล้ว
มึงดูเงินสิ พวกเรามีความสุขที่ได้ช่วยเหลือ
ก็ซ่อมได้มีรถ
อย่างไรมันก็นั่นแหละอ่านไม่ทันคิดว่าไง
นี่คือซ่อมไปแล้วใช่ไหมได้อะไรบ้างอะ
ได้ที่โคนได้เสาไฟแล้วก็ได้ คุณภาพไอปุ๋ยอ่ะปุ๋ยเพิ่มคุณภาพเออ นี่นี่เยี่ยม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 
เยี่ยม
นี่เศษเงินที่เดียว20,000 กว่า
โอ้ แอปเปิลใช้3ลูก
ใช่ยังได้ไหมได้อยู่ไหมยังได้ไหมแอปเปิล
มันมี20
อ๋อ
มันมีต้นไม้20สายพันธุ์น่ะมันบวก mod ด้วยนะ
มึงก็อย่าบวกสิบัตเดอร์ไม่มี mod บัตเดอร์ไม่มีของ mod
โอ้ไอของ donate อะไม่มีของ
เออ
mod อยู่แล้ว
ใช่
แต่สนใจไงอยากจะปลูกมันทุกอย่างไงอย่างละต้นก่อน
เราจะปลูกทีละต้น
อืม
ก็แบ่งโซนเอาละกัน
เรียบร้อยเอาไดมอนด์ไปให้มานีแล้ว
แค่เราเอาดาบเราไปขายไม่ได้ร้านปิด
เฮ้ยส้ม
เนี่ยลืมเอาของไปให้มานีนะครับผม
ได้ส้มอ่ะไม่ได้เอ้ยได้แอปเปิลด้วยเพียว
เอ้ยแอปเปิลได้มากี่ลูกอ่ะใช้
เกิดมานีเด้อ
ลูกเดียว
สามใช้สี่ป่ะ ใช้สี่สาม
ใช้ 3 จ้ะ
ใช้สี่ว่ามันมีอีกอันนึง
ใช่วันนี้มันเกิดมานีนะพี่
อ้าวมี2ที่เหรอ
มานีคือใครวะอ๋อมานี
ยังจะคงไอ้สัตว์อะ
เมียลุง
ทำไมอ่ะ
เออเขาชอบไดมอนด์
มานีเมียของลุง
นะฮะ
วันนี้มันเกิดเขาไง
อ๋อ กลับบ้านก่อน
รอวันเกิดวิสาทอ่ะพี่ จะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ทำความสัมพันธ์กับวิสาท
ความสำคัญยังไงนะปีหิว
ก็ไปให้ไอ้นี่ก่อนไงมานีก่อนไงวันนี้มันเกิดมานีก็ของไม่ให้อะไรไม่ให้ก่อนก็ได้
ไปหิวจัง มันนี้ วิมีใครเห็นไหมอะ
มานีชอบไดมอนด์ครับ
กูไม่มี diamond เอาบลูเบอร์รี่ไปอีชิบหาย
ไม่งั้นด่าพ่อ
สวัสดีค่ะ อีชิบหาย ไม่เอาไม่ด่าพ่อกัน จับ
pickaxe เหล็กใช่ไหมถึงจะขุดหินก็ใหญ่ได้ ในฟาร์มอ่ะ
อะไรนะ
pickaxe เหล็กใช่ไหมถึงจะขุดหินใหญ่ในฟาร์มมันได้
pickaxe เหรอ
อืม
หินใหญ่น่าจะเป็นเหล็กนะ
อุ้ย
ใช่พอ
ไม่ก็ทองเลย
ทองมันอิริเดียมแล้ว
วิสาจะไม่ใช่เดือนนี้
ตกใจมานี่เลย
เอาแอปเปิลไป ซะ
นี่มานีตกใจหมดเลยว่าไม่ใช่มานี
เดี๋ยวตกปลาก่อน
คนมันมีพิรุธอะนะ ยายอุ้ย อีเลียกอีเลียก
ฤดูหน้าเราต้องไปดูว่า
ไม่เอา เฮ้ย
เราจะปลูกพืชได้ไหมมันมีมอสอยู่น่าจะมีพืชฤดูหนาวแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยความเสี่ยงตรงนี้เสี่ยงไปไม่เอา ตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยอย่า เอ๊ะ ข้างนอกมีความเสี่ยงอย่าเข้ามานะมึง
อะไรวะ
อะไร เอาไปหวัดดี
อะไรความเสี่ยง
<laughs> ไปหวัดดีนะ
ความเสี่ยงอะไรวะ
ซูซ่าเราไป ไอ้บลูเบอร์รี่ไง <laughs> อีเวน
<laughs> เอาระเบิดไปพี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโซเฟีย
จะแย่งเมียมึง
ไม่ทันหรอก
จีบไม่ทันหรอก
ใช่ จะครบแล้วจะครบ8ดวงแล้วไม่ได้แดก
ยึดเค
เฮียแน่ตีอาเสร็จกูแน่
โอ้ยไม่เอา
เพิ่ง3หัวใจเอง
ลีอาเสร็จกูแน่
ไม่เป็นไร
พี่ต้องไปจีบใหม่
อยู่ไหนแล้ววะยังไม่ได้จีบเลย
ลีอาโดนแย่งก็จีบมารู้ต่อ
จีบลีนัส
โอ้ยมาลูกโคแย่งมึงได้มึงเปลี่ยนใครโคแย่งเลยหมดเฮ้ยเซบัสอยู่ข้างบนไอ้ต้อยแย่งเซบัสกูไปดิ
ไม่เอา
ไม่แย่งลีนัส
ไม่เอา
เซบัสของเรานะต้อยแย่งเลย
ตอบปฏิเสธอย่างรวดเร็วไม่เอา
เซบัสของเราไงต้อยแย่งเลยต้อย
พี่ต้อยจีบลุงแจ๊ะ
เออน่าสนใจ
จีบตรงนี้อะไรนะ
จีบวิสัท
เออใช้ได้อยู่
โอ้ emerald
ได้ ได้เหรอ
เฮ้ยย่าเมืองนี้มี emerald ตรงนี้มี emerald ด้วยแชมเพชร
คุณลุงเลยนะคุณลุง
ไปหาเซบัส
เฮ้ย ม
บอกได้ยัง
ินาวมินาว
ไม่เนา
คนพบตำรา
ว้าว ใครจุดระเบิดแถวนี้ ตัดไม้ไม่ระเบิดลอยไป
เปล่ามันระเบิดตรงนี้อยู่มันมี emerald อยู่ต้องการ
ไม่เชื่อมึงหรอก
ฮะ
ฮะ
อะไร
ไม่เชื่อมึงหรอก
อะไรวะ
เชื่อมึงหรอกกูได้เสียงระเบิด
ก็ผมก็มา <laughs> ก็ผมก็ต้องระเบิดดิ ก็มันอยู่กระจุกกันผมก็ระเบิดใช้ระเบิดไปดิ
เออ ไม่ได้เหมืองเหรอ
ไม่มันอยู่ตรงเหมืองที่มันเปิดสะพานอ่ะเออตรงนั้น
อ๋อไอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวัสดีครับเจอสวัสดีครับ คัดซีสวัสดีครับ
เจอ cutscene มา
สวัสดีครับ เร็วๆครับเดี๋ยวมันจะมืดนะครับ เออ ถามเร็วดิ สคริปต์แม่งเลย
ไปเคยคิดไหมว่าเราตกขยะได้น้อยลง
นั่นน่ะสิ
ไม่ดีเหรอ
ดีดี
เออบ่นอะไร
ไม่แค่สงสัยอาจจะเป็นเพราะมอสหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่น่าจะเกี่ยวมั้ง
หรือว่าดวงดีอะ
เห็นลุงลีนัทไหม
น่าจะเป็นช่วงที่ดวงดีครับไม่ก็มี skill ตกปลาเยอะแล้วไง
ไม่สวยเหมือนเดิมแล้ว
ในน้ำจืดที่ ตกได้ขยะบ่อยมากเลยนะ
ไม่แน่
เทพแห่งท้องทะเลยังไงล่ะ
ฤดูของแซลมอนเลยนะ ไป
อยากกินแซลมอนจัง
เต็มได้เต็มเลยเนี่ยเอาไปทำซาชิมิไหม
แซลมอนซาชิมิผู้ชายชอบ
ก็ดีนะ
ชายชอบแซลมอน
หมายถึงผู้ชายทั้งเมืองอะ
อ่า
เซบาสเตียน
จบละ
จีบเซบัสของเราสิวิ่งนี่ดีนะ
ไม่
ดีนะสวัสดีนะ หืม คุณต้องการอะไรจากฉันหรือเปล่าฉันต้องการจากมึง เฮ้ยเอาของไปเก็บเลย
ฉันไม่ต้องการอะไรจากเธอใช่ไหม
พันกับบาน น้ำก็ไม่ต้องลดเก็บคือเก็บไปทัน สัตว์ก็ไม่จะคุย
<laughs> คุยดิ
มาแต่กบ
ก็เห็นเพียวไม่คุยสักทีนี่ก็เข้าไปคุยดิ
แล้วตื่นมาแล้วก็ไม่เห็นอะไรแล้วเว้ย
จะได้นี่เร็วๆ ไข่ลูกใหญ่
ตื่นมาแล้วไม่เห็นอะไร
บิ๊กเอก
คุยแล้วนะ
ไข่ใหญ่ใช่ไหมไป
ใช่ อ่า ขายของขายของ เอ็ม
สวัสดีสวัสดีใครไปนะ
อะใครออกไปวะ
พี่ลินไหม
ลินปะ
สักคน
ลินไปห้องฟังแมวปะ
ใช่ใช่พี่ลินอยู่ไม่อยู่แล้ว แมวก็ไม่อยู่นะเออ
ไม่อยู่
อยากย้ายไปตรงนี้จัง
เออ
อ้าว
ย้ายไปห้องไหน
อะไร
อ้าว
อะไรวะ
โอ้ขอโทษก้อยมันจะมีเสียงใช่ไหมขอโทษ
ตกใจ
ไม่มี
ลืมโทษ
นี่ปิดเสียงบอทไปหมดแล้ว
โอเคโอเคฉันชอบห้องนี้นะ
อืม
พอรู้ว่าจะต้องบางทีอาจจะมีเหตุการณ์ใครเปิดเพลงขึ้นมาเนี่ย
ย้าย
โอเค
พอรู้ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ยังไงล่ะ
พี่มี จะวางที่โคนเพชรไว้ที่ไหน ไม่เจอลุงแกะสวัสดีแกะ
ฤดูหน้าเราอาจจะปลูกพืชราคาถูกก็ได้นะ
คุณอยู่ไหน
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ปลูกอะไรราคาถูกนะ
ฤดูหนาวดีกว่า
ปลูกอะไรได้วะ
เฮ้ยอาจจะมีพืชในมอดไง
เอ้ยเล่นไอ้แน่ก็ wither seed อะ wither seed อะเยอะอยู่ใช้มา30 อัน
ระหว่างนั้นก็
มาจากบัตโด
ลงเหมืองตกปลา
เอาที่ก๊อปปี้เพชรไว้ที่ไหนเหรอครับทุกคน
ใช่ไหม ฮะ
เออเก็บ
บ้านไอ้ไปมันอยู่เอาไว้บ้านมันอะ ไปมันคาบมาอันหนึ่งแล้วอะ เอ้ยสายล่อฟ้าบาคาน่า เดี๋ยวต้องทำสายล่อฟ้าเยอะๆนะเพียว
อ๋อได้ยินกูไหมเนี่ยฮัลโหล
ครับ
ฮะเออเพิ่งได้ยิน
เมื่อกี้บอกผมอะไร
บ้านไปมีเครื่องไอ้นี่ไงรีไซเคิล
ฮะเครื่องรีไซเคิล
รีไซเคิลอะไรล่ะไม่ใช่เครื่องโคลน
ไม่มี เออ งงเรื่องอะไรวะเครื่องรีไซเคิลไม่มีเลย
แซบ แซบ ว่า เฮ้ย maple syrup เอาไปใส่ยังวะบ้านเนี่ย
อย่างมั่ง
เนี่ยนะ
หลังๆเราจะใช้เหล็กกับ copper เยอะมากเลยไป
นี่แจมกลับมากี่
เออ
แล้วต้องเลี้ยงหมูให้ตัวใหญ่ๆอ่ะ ต้องเลี้ยงหมูตัวใหญ่ๆแล้วก็ปล่อยออกมาข้างนอกปล่อยแค่หมูอ่ะมึง
ทำไมต้องปล่อยแค่หมู
ไอสิ่งนั้นไอ
เห็ดทัฟเฟิลนะ
เออ
มันก็เกิดอยู่ข้างในไม่ใช่เหรอ
เออได้เหรอวะได้เนาะ
มันเกิดข้างใน
งั้นก็ไม่ต้องปล่อยมันออกมาหรอกเดี๋ยวคุยกันไม่ได้ เดี๋ยว say hello กับมันไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว say hello กับมันไม่ได้
ตอนคุยเสร็จก็เปิดด้วยนะ
ได้ถ้าไม่ลืม
เราเลี้ยง ฟาร์มสัตว์แบบเปิด
ปิดดิปิดเลยปิด
ไม่ปิด ไม่ปิดเด็ดขาดใช่ตัดคลิปแล้วด้วย
เข้านอนแล้ว มีใครยังไม่นอนเหรอ